สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันตอนเช้าๆเด้อเนาะ ทุกคนก็อาจจะฮู้แล้วก็คือนาน้องแฟดตอนนี้แล้วแล้วเนาะ โอ้ยดีใจแฮวพี่น้องเอ้ย คือแล้วประมาณครึ่งมือแล้วเนาะเพิ่นเอาให้แล้วเลย
แม่น
อัน
โอ้เพิ่นเพิ่นมาตอนหนึ่งโมงเนาะ
สวยเดียว แม่สวยเดียว
เจ็ดโมงแปดโมงแล้ว
แปดโมงเพิ่นจึงเช้าโอ้เฮาก็บอกว่าเช้าก็บ่มันบ่เห็นหุงบ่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 เช้า อันละอันนั้นจะจากว่าอันบ้านเพิ่นอยู่ไกลค่ะสิมาซ้ำเช้าเด้อมันขัดกระเทินเนาะมันเพิ่นบ่มีนาผู้อื่นต่อแล้วบัดนี้นะเพิ่นพัฒนาเฮาสวยบัดนี้นะมันจึงมันจึงค่ำนะทุกคนเฮาบ่ได้บังคับเพิ่นเอ็ดค่ำเลยเนาะอันนี้คือเพิ่นเอ็ดเอง
อืม
เนื่องจากว่านานะคันว่าอันดำบ่แล้วมันก็บ่ได้เงินเนาะค่ะถ้าว่าอันเหมาเอาหั่นนะคันว่าถ้าว่าอันจ้างเป็นมื้อน่ะฮอดมือมาก็ได้เงินแล้ว อันนี้คือเหมาเนาะเหมาคันว่าเฮ็ดบ่แล้วก็บ่ได้เงินเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เนาะเฮาสิพาทุกคนมาฉลองแล้วนะก็คือสิพาทุกคนมากินโตอยู่สิแหละ นี่ คือตัวฝานหรือตัวไก่เนาะทุกคนเอ้ยบ่แม่นตัวฝานเนาะตัวไก่เนาะ
ตัวไก่เออตัวไก่
คือพาทุกคนมาเอ็ดอบไก่กินเนาะทุกคนมื้อนั้นเราซื้อไว้เนาะทุกคนก็อาจจะเห็น แล้วมื้อนี้เนาะสิพาทุกคนมาเอ็ดกินฉลองแล้วนะซื้อไว้แต่พุ่นเลยบ่ได้กินแล้วก็มื้อเอ็ดมื้อนี้แล้วก็เอ็ดฉลองเลย
แม่นแล้วก็สิไปเบิ่งหน้าอีกเนาะว่าเป็นจั่งใดแด่เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันค่ำแรงเนาะ
อืม
มืดปิกเลยเพิ่นยังบ่มาเอ้ย จนเพิ่นจนไต่โคมดำนาไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเมื่อคืน
บ่เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนนี่นะมันนานค่ำก็ช่วงนี้นะมันนานค่ำแต่ว่า
ค่ำแล้วบ่เห็น อืม เจ็ดโมงยัง
บัดมันได้ค่ำแล้วค่ำปิ๊กเลยได้ทุกคนมันบ่มีแจ้งเลยได้เออไปเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปคั่วตัวอันนี้ก็เด้อทุกคน
เจ็ดโมงยังเห็นอยู่เนาะ
ไปเดี๋ยวเจอกันอีกทีเนาะเดี๋ยวเราสิไปลกขนออกก่อนเนาะทุกคน
นี่ น้องบอมก็เป็นไข้แตกเสียงเปลี่ยนไปเลย
จะเอาการลงแล้วแล้วจบ อยู่นี่นะ
นี่ทุกคนคือคำสั่งของพ่อ ทุกคนตอนนี้พ่อก็ เอ็ดอย่างทุกคนฮู้บ่ก็คือช่วงนี้คือคือช่วงเศรษฐกิจบ่ดีเนาะช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจ พ่อก็ได้เอาหยวกกล้วยก็คือก้านกล้วยนั่นเนาะมาซอยเอ็ดมุนๆแบบนี้เนาะทุกคน
กล้วย มันการกล้วยการมัน มีเบอร์ฮั่นมันก็กล้วย
เออเอากล้วย
<laughs> เศรษฐกิจ
อืม
ขาวสะอาดเนี่ยอันนี้ <laughs> เก็ดเศรษฐกิจขาวได้นี่
กล้วยขาว
อันเนี้ยแล้วพ่อหันเอามาซอยเอเจนซี่แล้วเอ็ดน้อยๆเอาไปเฮ็ดหยังบ่ทุกคน เอาไปเกลือไก่กับเกลือเป็ดเนาะเป็ดไก่ก็กินมักแห้งเนาะ
หมูก็กิน
บ่แม่นมันบ่แม่นอันคันบ่มักมันก็บ่ได้กินแล้ว <laughs> เอาให้มันกินแล้วบ่เอาอันเด้อเลย ต้องเอาอันนี้อย่างเดียว อันเลยเลยต้องได้กินจำใจกินได้ทุกคน <laughs> นี่ เดี๋ยวพ่อก็สิซอยนี่เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะแม่ แม่ยังบ่ลงแม่ ยังไปอีกแม่
พี่น้อง <laughs> นะ
ฟ้าฟ้า
นี่คือวงกะเลนเด้อบ่แม่นอันโตอันหยังเนาะทุกคนก็สิว่าโตหยังอันนี้ เอาเอาเอา
นี่แม่มันใกล้สิลงละนี่ฟ้า นี่มันใกล้สิลงละ
นี่
ลงละ
โอ้
ฟ้าด้วยแม่ฟ้าด้วยแม่
มึงแม่ พัดสิหัวรถแม่
นั่นนะ
พุ่นพุ่นนี่
พี่น้องพูดนะ
เก็บบุดเดียวหนึ่งไหม ได้ซ้ำพีละพุ่น
มันอยู่น้ำเอาไปทิ่มกล่องนึงก็ได้
นี่
ฟ้าแม่ฟ้าแม่ ฟ้าแม่
เอาน้ำต้นมักพุกเนาะต้นมักพุกตัวนาอัน
มันกลัว
ตัวตัวนาเฮือนครัว ป้าดเบอร์จนเกลี้ยงเนาะมันกินเนาะ แม่อยู่ปลายพุ่นนะเขาเรียกก็ยังเห็นแม่ตัวบงกะลิน เออ
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่ามูพี่น้องมึงไง
โอ้ออกสีเขียวละ
นะ เอาไปเลี้ยงเนาะ
ตายตายตายโอ้ย
อันนี้แหละเพื่อนเอาไปเลี้ยง
บ่แล้วเด้อยู่มันตกกันเด้
แม่แม่อันนี้เพื่อนเอาไปเลี้ยงเอ็นมอนแม่
บ่
คือคือตัวแบบนี้แหละเขาเห็นหัน
กะเลนกับกังลิง อยู่บ้านน้องแฟดเอิ้นบงกะเลนเนาะอยู่บ้านทุกคนเอิ้นว่าจังได
แม่บัญชีตัด มันสิตัดทิม
ตัดทิ้งหมดแล้วกันสิเป็นอย่างซี่ก็ได้
ก็เป็นจังซี่เออแม่ต้อยลุงหลายเถื่อแหละ
เด้เด้เด้ ตัวนี้เด้ ทุกคน ตอนนี้แม่ก็ลกขนกับพ่อเนาะจนเกลี้ยงแบบนี้แล้วเราก็สิเอามาลนไฟแบบนี้เนาะ นี่เพื่อให้ขนมันเกลี้ยงขึ้นไปอีกเนาะ ตัวอันนี้ถ้าบ่ลนไฟก็คือมันจะบ่ละเอียดเนาะขนมันนะขนมันมีขนสั้นเนาะพ่อเนาะ พ่อก็สิเป็นพ่อครัวได้มื้อนี้นะทุกคน พ่อรับผิดว่าซั่น <laughs> เออบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเด้บ่ทันได้เว้าซะว่า สิหล่นอยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเนาะตอนหล่นแล้วเนาะว่าสิเป็นแบบใดเนาะทุกคน แต่ว่าเราสิเฮ็ดหยังกินเนาะ โอเคทุกคนตัดภาพมาหน้าเขาเลยเนาะตอนนี้ก็คือน้องยูหันยูหน้าเนาะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เพิ่นได้ดำนาให้เฮาแล้วแล้วเนาะดำนาให้เฮาแล้วนะ บัดนี้กาที่เฮาเอาคนมาย่ายนะมันเหลือหลายเนาะทุกคนแล้วเพิ่นแล้วก็เลยไว้วางไว้อยู่คันนาบัดนี้มันบ่ถึกน้ำเนาะน้องยูกับน้องบอมก็อ่าพากันมาหามกาเพื่อไปแช่น้ำพู้นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือพากันขนมาแต่ทางพุ่นแหละมาได้โดนเติบแล้วเนาะ บ่ได้ให้คลิปตอนแต่งกิมซะทุกคนเฮาพากันมานามา มาย้ายกาไปแช่น้ำ คนมาแต่พูนกะใกล้สิเลี้ยวเนาะอีกหน่อยเดียวอีกบนนี้แหละ อีกหน่อยเดียว ตอนนี้ก็สิหาบไปก่อนเนาะ
ขี้เตะ
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อรีบทางเด้อ
เกือบออกเนาะ
ปาดเอาไล่เถอะน้องบอม แบกร้อนอยู่วะ
มาร่อนมาร่อนโอ๊ยนักละ หอบท้ายละ
หอบสุดท้ายแล้วเมื่อยแฮง แล้วแล้วทุกคนนี่ ป้ากาเอาไอ้ตัวเรือหลายเอาเถอะว่าเนาะ
เนาะ หัวทกลอยประมาณนี้ บ่เคยละลายสิเทื่อเนาะ ประกาศเด้อพี่น้องเอ้ยขายกาเด้อ <laughs> มัดเท่าใดก็เอาเนาะมัดสองร้อยก็เอาไว้ซะ
เฮ้ยมัดมัดละพัน
มัดสองร้อย มัดสองร้อยบ่ได้มัดสอง
กา อันจ้างลกคันกับแปดร้อยละพัดมาอันนั้นอีกพัดมาค่ากาเขาอีกเขาได้แต่สองร้อยหนึ่ง
จ้างลูกก็ยังแปดร้อยละ
ค่าเขาปลูก
โอ้ย
ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว นี่นาของเฮาก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะหาก็ได้มือเดียวโอ้ยขึ้นเลย <laughs> เขียวงามแฮงทุกคนตอนนี้นะ คน น้องบอมเฮาก็เริ่มนับกาเนาะกาเหลือหลายเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ากาเหลือเฮาได้มัดเนาะ
เอาสาว สาวไปสองร้อยแล้ว
อืม และอันตัวสาวเอ็ดเขาก็เป็นสะอันนั้นละดิ
โอ้ยสาวมันสี่ร้อย
สี่ร้อยละดิสี่ร้อยสี่ร้อยสาวละดิ
หกร้อยหกร้อยกับห้ามัด เออหกร้อยสาวห้ามัด
ปะโถ ทุกคน กาเรือหลายเอาแท้เอาว่าเบิ่งไหม อันนี้แม่นหมดเลยเนาะ หกร้อยกับสาวสี่มัดปะโถบ่เคยเลือหลายปานนี้จักเทื่อกาเฮานะ
คันว่าอันไล่ค่าเข้ามาโลกาเด้อ
อืม
ร้อยหนึ่งต่ออันนั้น
อันตัวเฮาอันตัวอันดำมันมีแต่ตัวเดียวใด
อืม
อันตัวเฮาลกเมื่อมอีทันอันเฮาเอาดำนาเฮานี่นะและอันตัวอันนี้อันเลือนี่แม่นจ้างเขาลกหมดเลย
ห้าห้าร้อย
พอดีเพิ่นลกผู้ละสองร้อย สองร้อยปลายดิ
อืม
หืม ป้า ดำนา หมดแต่ห้าร้อยปลายเขาหกร้อยหนึ่งทุกคนเอ้ย นี่เนาะนาของเฮาก็แล้วหมดสมบูรณ์ละ
สนใจติดต่อกาสั่งเลยเด้อ
โอเคเนาะทุกคนเฮาก็สิกลับแล้วเนาะนับกาแล้วหมดละ
กาเลือดหลาย แต่ว่าเพิ่นสิทำเพิ่นนี่อยู่เนาะ
แม่นบึ้งก่อนบึ้งบึ้งก่อนเพราะว่าอย่างบนแน่นอน
กาเลือด
แต่แม่หันว่าอยากดำเพราะกาเลือดหลายนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิกลับเฮือนเนาะหิวข้าวแห้งตอนนี้ก็สิบโมงละ
ไม่ได้เนาะ ไปโอเคทุกคนกลับเหมือนกัน
อืมตอนนี้เฮาก็ต้มเสส่วนกินเนาะทุกคนป้าหม้อใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลย
สามคน
สามคนกินป้า
เขาก็จะมืดอยู่ว่ะ
เฮ็ดเวียกหันปันมีเดี๋ยวนี่แหละเฮ็ดเฮ็ด
ต้มทนหมดเบิ่งหั่น
ตัดภาพมาหลังจากที่ไปนามาเนาะทุกคน
ให้เพิ่นมันระเวง
ปากใหญ่กว่าท้องปากใหญ่กว่าท้อง
ก็หิวข้าวเนาะ พ่อก็เอ็ดอ่าเอ็ดลาบกับเอ็ดแกง
ตัวแน่
ไก่ทาเนาะแต่ว่าอันเอ้อน้อยมาแล้วเอ้อน้อยเอาเสฉวนมาสู่กินแล้วบ่ได้กินเนาะทุกคน กินเสฉวนต่างเลย เออบ่แม่นบ่แม่นเออเออบ่แม่นบ่แม่นเออ อืมๆเออเพิ่นว่าสิเออนี่นี่บ๊ายบาย เอฟ ซี ไว้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอฟซี ไว้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพุ่นเออ
รู้ได้ไง
เอ็ด อาร์ อีก
มันบันทึกเสียงในโทรศัพท์เจ้าที่
หือ นี่นี่นี่
เอาว่าเรื่องรับส่ง
มาเด้อทุกคนมากินจุ่มนำกันเด้อเนาะไปนามาเมื่อยๆมาเฮ็ดจุ่มฮ้อนๆกินเนาะด้วยอันบรรยากาศตอนนี้คือ
เออ เอา มันมีโอ เอาวางสายแล้ว
มันมันนี่
ฝนกำลังสิตกเนาะทุกคนมึงไหม
มันเนี่ยไหมคะวัน นะ
เก่งกว่านั้น
คุณว่าบรรยากาศฝนกำลังสิตกเนาะ
ใส่เสียงเพลงเดียวแต่งบ่หมด
มาเด้อทุกคน
โอ้บ่แม่นต่ำแห้งตินี่
โดนโดนเราไม่ได้กินเนาะ
อืม
บ่ทันได้ตำ
เพื่อที่จะบ่มีกินไก่ก็กินไก่ขนาด
ต่ำดูไหลก็แซ่บเลย
เส้นมันเล็กๆนิดนึงเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
หืม เฮ้ยสุด
เอ้ยบอกว่าคาไก่ใส่ตัวนึงเออว่ะ กินไก่ไปเลยค่ะไก่ใส่
คือบอกปลาเพียวงานมาจุ่มใส่หยังวะ
อืม
เออ ยังพันได้กินกะเด
เนี่ย
อืม
มีปลาเพียไปซื้อปลาดุกหยังวะ
ของข้าวไปของเฮา
อืมปลานี่ก็ห้องคักเนาะ
อย่างเฮ็ด
เบี้ยง
เอานางมาเปิดแม่โทรศัพท์น่ะ
อย่าเปิดท้อยาน
ป้า
มาเด้อตัวอ้ำนอนเด้อ
เลี้ยวหน้าแล้วจังเฮ็ดนั่นปลานี่นะ
มาไหม
โอ้ก็
ปลาดีนี่น่ะ <laughs> นี่จักโลก็
สี่โลสาม
สี่โลสามปลา ทุกคนหลังจากที่เรากินเสฉวนแล้วกินตัวอันไก่อยู่เหือนเนาะแล้วก็มาเหือนไอ้น้อยอีกไอ้น้อยอันได้ป่าเขาเอิ้นป่าไหน
ปลาเพีย
เออปลาเพียเนาะทุกคนได้ปลาเพียอันซิดเบ็ดเอาเนาะทุกคนโดยโดยปลาปลา
ว่าแหม
โอ้หนัก <laughs> เอาไว้ก่อนเนาะ โอ้โอ้ตายตาย ก็คือเขาซิดเบ็ดเอาเนาะแล้วเขาก็สิมาเฮ็ดอันเดอกินก่อน
ก้อยปลา
สิมาก้อยปลากินอีกทุกคนโอ้แล้วหนาน้องแฟดนี่มีแต่อันกินนะอันทำอีกก็กินอัน ฟ้าเอ่ยกินไก่กินไก่แล้วก็กินเสฉวนกินเสฉวนแล้วก็กินก้อยปลาปลาดีละ
ปลาเพีย
เออปลาเพียคือปลาอันคือปลาอีไทยเนาะจะว่าบอกเออคือกันเลยนะคือปลาอีไทยอีปลาอีไทยน้อยๆสองนิ้วเฮาบ้านเฮานะ <laughs> อันนี้มันมันใหญ่เกินนะทุกคนค่ะว่าอยู่น้ำห้วยเฮาสิเบ็ดได้อยู่ แค่เกินเลย โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิมาเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดก้อยปลากินอยู่เฮือนเอ้ยน้อยเนาะว่ามาเบิ่งเนาะทุกคนวิธีก้อยปลาสิเป็นแบบใดเนาะอันนี้คือบ่เคยกินจากเทื่อเนาะปลาเพียเนาะ อันบางคนก็เคยกินแล้วบางคนก็อาจจะรู้จักเนาะคือมันใหญ่แหงนะแต่ว่าสี่โลสามโอ้ใหญ่ทุกคน
สามโลสี่
สี่โลสามสามสี่
สี่โลสาม
เออคิดว่าว่าผิด หลังจากที่เราคั่วปลาแล้วเนาะเราก็มามัดแขนให้ไอ้นุ่นเนาะเพราะว่าไอ้นุ่นทันได้เวียกเฮ็ดเนาะได้เข้ารัฐแล้วทุกคนก็คือเป็นพนักงานไฟฟ้าเนาะแล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างแขวงเนาะเอออยู่เฮ็ดเวียกอยู่ต่างเมืองแล้วพ่อแม่ก็เลยว่าเฮ็ดขวัญให้เนาะตอนนี้เราก็เฮ็ดขวัญแล้วเนาะทุกคนแล้วก็สิมาเฮ็ดก้อยว่าลาบบัดนี้
โอ้ย
ก้อยปลา
ก้อยเนาะ ก้อยปลามื้อนี้หันแม่ปีเป็นคนลงมือเลยเด้เนาะ
ถ่ายถ่ายเด้อถ่ายอันนี้แล้วว่าบ่เมียดีๆเนาะ
<laughs> บ่เป็นเด้อนี่เราได้แต่สามเดี๋ยวนี้นี่
ฮะ
หมัดแล้วเหรอวันนี้
ได้แต่สาม
ตอนนี้เราก็เอามักเผ็ดกับข้าวคั่วใส่เนาะทุกคน
อืม
อืมอ่าเป็นตาแซ่บขนาดเนาะอันนี้คือป่าธรรมชาติเด้อพี่น้องอาจจะงงๆนิดนึงเห็นมันเป็นตัวใหญ่
ฝ่ายอันลูกเอาไว้เมื่อกี้นี่นะ
คิดว่าปลาเลี้ยงมันบ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะมันเป็นปลาธรรมชาติ
ธรรมดาเอา เอาถุงยางมาซบซื้อ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะลาบของเฮาก้อยเนาะบ่แม่นลาบก้อยปลาเนาะ
อันนั้นก็ของละว่านเดี๋ยวป้าปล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 าแต่ตัวอย่างกิน
อันนี้ก็คือแม่ปีเพิ่นจะ อ่าคั่วเอาสุกเนาะแต่อันนี้ก็คือใส่มักนาวเนาะทุกคนบ่ได้คั่วเนาะก็สิประมาณนี้เลยไปเดี๋ยวเราก็สิไปกินข้าวโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเด้อเนาะหลังจากที่ไปกินก้อยป่าน้ำเพิ่นมาเนาะก็คือป่านี่ก็คือเพิ่นได้อาจากธรรมชาติเลยเนาะสิเป็ดเอาเลยทุกคนมื้อนี้ก็พากันฉลองแล้วนาเนาะโอ้ดีใจแฮงทุกคนก็เอ็ดเสส่วนกินแล้วก็เอ็ดอ่าก้อยไก่เนาะเอ้ยบ่แม่นก้อยลาบไก่เนาะแต่น้องอยู่บ่ได้กินเนาะทุกคนคือน้องอยู่พากันไปนาเนาะไปนามาแล้วพอดีเออน้อยเอ็ดเสส่วนแล้วก็กินเสส่วนนำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ดีใจแฮงเนาะทุกคนพากันแล้วนาแล้วก็ฉลองอย่างใหญ่เลยเพิ่นว่า
เต้ไปเลยเดี๋ยว
<laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อเนาะภาพบรรยากาศยามค่ำเนาะก็สิประมาณนี้เลยเนาะนี่เราก็สิลาไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย